สวัสดีครับ ก็เรื่องราวก็บางคนก็ แอดมินทั้งหลาย ใน YouTube ก็พูด ถึงเรื่องว้าแดงกับไทย จะรบกันไหมเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ยเราไม่อยากให้รบกันนะครูพูดตรงๆเลย รบแล้วมันก็ต้องสูญเสีย นะมันไม่เหมือนกับสมัยพวกครูเนี่ย ถ้าจะรบจริงๆเนี่ยพวกเราต้องพัฒนาตัวเอง ต้องฝึกฝน นะการฝึกฝนเนี่ย ไม่ใช่มีการศึกษาแล้ว มันจะเก่งด้านรบมันไม่ใช่ ครูบอกให้ ครูอยากให้ปรับปรุงหลายอย่าง การฝึกพวกเราเนี่ย ครูเห็นแล้วมันไม่ใช่ นักรบ นักรบเนี่ยต้องมีประสิทธิภาพของตัวเอง ก่อนจะไปรบได้เนี่ย ต้องมั่นใจตัวเอง นะครับ ครูเห็นที่ครูไม่ชอบใจฐานะเราเคยเป็นครูทหารพรานเนี่ย การ ใช้ยิง RPG การฝึกยิง RPG จริงๆนะแต่คนพล RPG ต้องใช้ความสามารถของตัวเอง คนอื่นยุ่งไม่ได้ พล RPG ตามหลักก็ต้องมีปืนสั้นด้วยกระบอกหนึ่ง แต่ความจริงแล้วไม่จำเป็นนะเพราะมีเพื่อนฝูง นะตามหลักมันต้องมี พล RPG ต้องฝึกกัน ต้องเรียนรู้การบรรจุ ความเร็ว ความสามารถหลบเลี่ยงการยิง ภูมิประเทศการยิงปลอดภัยไหม ไม่ใช่เสนอหน้าไปที่แจ้งแล้วไปยิงมันก็ไม่ใช่ แล้วมีต้นไม้อยู่ข้างหน้าเสือกยิง RPG กับมันก็ไม่ใช่ RPG ครูบอกให้มีสองแบบ RPG 7 กับ RPG 2เนี่ย RPG 2 สังหารบุคคล นะยิงได้ไม่ไกลไม่เกิน400 เมตร นะ RPG 7เนี่ยยิงได้ 1,500 เมตรแต่ในตำราเนี่ยไม่แค่พัน นะ1 กิโลแต่จริงๆ RPG 7เนี่ยยิงถึง 1,500 เมตรเกือบ2 กิโลครูก็เคยยิงมาแล้ว ที่เขาพูดว่าพันเมตรพันเมตรนะครูยิงที่เขาไอ้ดังนะ ลองยิงดูดิ ระยะทางประมาณเท่าไหร่ ตั้งกล้อง sniper ตั้งขึ้นมาระยะ 1,700 เมตร ยิงถึง นะ แล้วก็จะได้ ให้หายความสงสัย นะยิงถึก ตอนนั้นมาฝึก ลูกน้องของครูนี่แหละตอนที่อยู่หน่วยรบพิเศษที่ อยู่ในเขมรเนี่ยอย่างพวกที่เฉลิมชัยอะไรต่างๆไปอยู่เนี่ย น้องของครูเนี่ยพวกพลดอนอะไรเนี่ย บางท่านก็ไปบวชเป็นพระ นะ สงสัยว่าทำไมแค่ ระยะแค่นี้ยิงรถถังได้เนี่ยมันไม่ใช่ ทดลองดูกับความไกลมันก็ไกล RPG 7 แต่ RPG 2 ยิงเกิน 400 เมตรเนี่ยมันจะแกว่งละ นะมันจะหมุน แกว่ง มันใช้ได้ประมาณ 400 เมตร RPG 2 เนี่ย สังหารบุคคล นะสังหารบุคคล RPG เนี่ยเวลามันตกมันจะผลักไปข้างหน้า มันไม่ได้ถอยหลังถ้ามันยิงข้ามเราไปเนี่ยถือว่าปลอดภัย ถ้ามันตกอยู่ข้างหน้าเราเนี่ยบรรลัย นี่ครูจะบอกให้ความรู้ นะอาวุธ แต่ละค่ายไม่เหมือนกัน ค่ายคอมมิวนิสต์กับค่ายเสรีมันไม่เหมือนกัน นะ ค่ายเสรี อย่าง M16 M79 ทีเนี้ย โลกเสรีก็ผลิต RPG หัว RPG ลูกเสรีมันจะเล็กกว่า ของค่ายคอมมิวนิสต์ ประสิทธิภาพมันรุนแรงกว่าเยอะ ก็เลย มันต่างกัน ไม่ใช่ว่าโลกเสรีไม่มี RPG มี ใช่หัวจรวดมันใครทู่ๆหน่อย แต่ความรุนแรงมันมีเยอะเจาะป้อม ปะกะทีเนี่ยเบิร์มบุเนี่ยกระจุยลูกนิดเดียวไม่ใหญ่ นะครูจะบอกให้ใบก้าเหมือนกันใบก้าที่ใช้เสียบเข้าไป ในลำกล้องอย่างของ โลกเสรีก็ใช้กับลำกล้อง M16 เลย SK 33 ค่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยมันต้องใช้กับเสกเซ่ ลูกใบก้าของ โลกเสรีเล็กนิดเดียว มันเป็นจรวดคล้ายๆกับลูกปืนคอ ถ้าค่ายคอมมิวนิสต์เนี่ยลูกใหญ่ เท่ากับขวดน้ำขนาดเล็ก ยาว ต้องใช้กับเซกาเซ่ยิง นะครับอากายิงไม่ได้ แต่อากาพับฐานไม่ได้แต่ถ้าอากามีฐานยิงได้ อันนี้ครูบอกให้เรียนรู้ นะครูฝึกจบมา ทุกระบบ การฝึกพวกเราทุกวันเนี่ย มันเหมือนกับทหารเกณฑ์ขึ้นไปทุกวันทหารพรานเนี่ย เพราะอะไรครูที่มาสอนพวกเราเนี่ย มันไม่ได้ประจำทหารพรานแบบคนสมัยก่อน ทหารพรานเนี่ยต้องฝึกแบบทหารพราน นะ ฝึกแบบ ทหารราบหรือ แม้แต่ทหารล่มที่เป็นจู่โจมก็ฝึกไม่ได้ ต้องออกแหวกแนวเลย513สมัยก่อนนะเราฝึกเริ่มต้นเนี่ย รุ่นแรกๆก็ฝึกแบบทหารราบนี่แหละ แต่ต่อมา ผสม มาจากกรม1กรม2กรม3เนี่ย หน่วยรบเสร็จ แทรกซึมเข้ามาปั๊บมาฝึกอีกแบบหนึ่งเลย นะ เราพอคอกลับใจ อย่างพวกครูเนี่ย มาจากไอ้พวกกินเบเล่เนี่ย แหวกแนวไปเลยฝึกแหวกแนว โอเคอันนี้คือเบื้องต้นการฝึก ต้องฝึกใหม่นะทหารพรานนะต้องฝึกใหม่ เราฝึกตามหน่วยหลักเขาไม่ได้เพราะเรา หน่วยรบนะ อาสาก็มีคุณค่า กับชีวิตของตน นะ ทหารพรานเนี่ย มันไม่ด้อยกับใคร ครูบอกให้แค่นี้ เพราะครูต้องพูดเรื่องทหารพรานบ่อยเพราะอะไรครูมาจากบรรพบุรุษทหารพราน นะครับ โอเค เรื่องตามชายแดนที่พูดกันทุกวันนี้เนี่ย จากแม่สายถึง โน่นน่ะประจวบโน่นน่ะที่ครูเคยลาดตระเวนมาเนี่ย วันนี้น้องๆทหารพรานของค่ายปักธงชัยรุ่นน้องก็ไม่กี่ปี รู้สึกว่าเก๋างั้นนะ มาปี23ได้2สีเนี่ย รุ่นเนี้ย แกก็โทรหาไม่ได้ถามชื่อหรอก เขาก็นับถือเราก็เรียกพี่ทุกคำอ่ะ น้องๆพวกนี้เนี่ย เขาก็ฝึกระบบจู่โจมทหารพรานเนี่ย ถ้าค่ายปากเนี่ยผมเชื่อ การฝึก นะ แต่ค่ายปากเนี่ยจุดด้อยกับ514ตอนที่เขาฝึกจบแล้วก็คือขึ้นไปทำงาน ไม่ได้ทบทวนแบบชค514ชค514เนี่ยเคยเป็นหน่วยรบที่แบบฝึกทั้งวันทั้งคืน ค่าใช้จ่ายมันสูง นี่เราต้องยอมรับ นะ บางทีเนี่ยลูกน้องก็ไม่พอใจครูมั่งว่า เหมือนกับเราไปแกล้งลูกน้องความจริงไม่ใช่เขาไม่รู้ว่าชีวิตเขา514เนี่ยไปจะต้องได้ยิงกันแน่นอน มีเป้าหมาย การฝึก514เนี่ย ครูจะบอกให้การฝึก ภูมิประเทศสูงวัดเนี่ยภูมิประเทศว้าที่ตั้งฐานอยู่ทุกวันนี้เนี่ย นะ มันเป็นอย่างนี้สันเขาเป็นอย่างนี้สันปากน้ำเป็นอย่างนี้ลักษณะละติจูดเป็นอย่างนี้ ครูก็ต้องไปฝึกลูกน้องครู ไปหาภูมิประเทศแบบนั้นไปฝึกจำลอง การเข้าตีเข้ายังไง คุณจะแยกตัวไปยังไง นะ ไอ้สามคนมึงไปแต่ละจุดเนี่ยไม่ต้องเจอกับครูก็ได้มึงไปเลยหน้าที่ของมึงต้องไปให้ถึงที่ที่นัดไว้ นี่คือ514กลางคืนอ่ะ กลางคืนก็ต้องทำอย่างนี้ ฝึกจนชำนาญจะไปรบกับพวกนี้ได้ เพราะเขาอยู่สูงกว่าเขาอยู่ที่ตั้ง นะเราเข้าไปเราไม่มีเป้าเราไม่มีที่กำบัง ทำไงเราชนะเขาได้เนี่ยเราต้องฝึกขนาดนั้น นะเราเป็นคนเขาเป็นคน แต่ความชำนาญการฝึกเนี่ย เขาสู้เราไม่ได้แค่นั้นเอง ว่าก็ฝึกทบทวนพอสมควร นะ ที่ครูพูดอยู่ทุกวันนี้เนี่ย นายบางคนก็โทรมา เฮ้ยจะฆ่าแกงกันเลยเหรอ ความจริงมันไม่ใช่ มันไม่ใช่อย่างนั้น ครูไม่ความว่าเป็นอย่างนั้น นะนายเรานี้เนี่ย ตอนสมัยที่ครูรบเนี่ยไม่ได้จวรเขายังไม่จบเลย ก็ยังไม่ได้เรียนเขาไม่เข้าใจ นะ เขตแดนแถวนี้เนี่ย ไม่ได้ทับซ้อน มันชัดแจ้ง นะ ครูรับประกันนะพูดแล้วพูดเดี๋ยวชัดแจ้งชายแดนแถวนี้ไม่มีทับซ้อน นะ อำเภอเวียงแหงเป็นยังไง ครูไปยังไม่เป็นอำเภอเลยเวียงแหงแล้วจะเป็นตำบลเวียงแหงอยู่เลย ยังไม่ได้เป็นเก่งอำเภอด้วยซ้ำ นะ อำเภอปาย ไม่มีถนนลัดยางด้วยซ้ำ พวกครูเดินมาจาก อำเภอแม่แตงเดินขึ้นอำเภอปาย นะไปเข้าตีหัวฮะเข้าตีที่ว้าอยู่ทุกวันนี้ตีคุณสาสมัยก่อนเนี่ย รถไปไม่ได้ นะ เดินไม่ใช่เดินตามถนนเดินเลาะป่า ไม่ให้ชาวบ้านรู้ด้วยว่าอันนี้คือ514 514มีคอปเตอร์ทุกกองร้อยแต่ไม่ใช้เวลาออกไปทำงาน ใช้ต่อเมื่อ บาดเจ็บ ตอนกลับแค่นั้นเอง ไปรบทุกครั้งไม่เคยเปิดเผยตัวเอง อันนี้คือเรียกว่า514เรียกว่าการ รบแบบ กองโจรผสม ไม่ว่าแบบของจีน ของรัสเซียของเวียดนามของอเมริกัน ของไอ้หน่วยรบพิเศษของอังกฤษเราผสมกันนะมาฝึก ทุกอย่างเราผสมกันที่นี่หมดคือ514เราไม่เอาแบบใครแบบคนไหนคนหนึ่ง นะเพราะเราต้องใช้อาวุธจีน อาวุธอย่างครูนี่ใช้ของอเมริกันนะ ใน M23 เนี่ย นะ ก็เลยต้องเรียนรู้ทุกอย่าง อย่างหน่วยซัปเปอร์เนี่ย จะมีจรวด ส่วนตัวทุกคน จรวดหมายถึงไอ้พวก M2 M72 มีทุกคน นะ มีทุกคน ไปเว้นระดับผู้กองพันก็ต้องมี ที่แม่ผู้กองพันก็แบกกระสุนไป2 แม็กเขาไม่ได้ยิงอ่ะ แต่จรวดเขามี นะจรวด M23 จรวด M72 นั่นมี อันนี้คือหน่วย514นะการฝึก เรามาจากไหน514เราก็มาจาก513เราแยกตัวจาก513แยกตัวมายังไงครู คนที่มีความสามารถที่513เนี่ยทุกคน คนหลายหมื่นคนเนี่ยมาฝึกต้องการคนไม่แค่40นายเท่านั้นเอง เฉพาะทหารพรานเนี่ย ใน10เข้ามาในเนี้ยที่มาควบคุมทหารพรานเหล่านี้นะ ต้องมาเทสร่างกายเหมือนกันไม่ผ่านก็กลับหน่วย ต้อง test ยิ่งกับจู่โจมอีกจู่โจมไอ้เสือคาบดาบอีก test ต้องผ่านบางทีกำลังคนเกินเราต้อง test ให้มันเหลือแค่ ไอ้กำลังคนที่เราต้องการแค่นั้นเองอันนี้คือ514 514รับสมัครทีนะมาเป็นหมื่นเราต้องการคนแค่6 7 6 7 10 คนเท่านั้นเอง ที่เหลือกลับบ้าน อันนี้คือ สาบานมาพูดเรื่องจริง คนที่ผ่านมาใน514เนี่ย นรกไม่ยอมรับแล้วผ่านมาได้ สอบครั้งแรกก็เหลือ 5,000 สอบครั้งที่ต้องลดมันเหลือ200จาก200ก็ต้องกูต้องการแค่60นาย70นายมันต้องเหลือแค่นั้นไง ต้องสอบแข่งกันรอบเลยรอบเล่าจนจะเหลือแค่นี้ บางทีเนี่ยเราเป็นครูเราก็สงสาร ความสงสารเนี่ยความตายเนี่ย มันคนละเรื่อง จะเล่าให้ฟัง เราต้องคิดว่าไอ้ลูกน้องพวกนี้เนี่ยเข้ามาเนี่ย ความแข็งแรงร่างกายไม่อำนวย บางคนก็ตัวเล็กนิดเดียวผมเคยมีลูกน้องชื่อบุญชัวอะไรนามสกุลอะไรไม่รู้ ไอ้ตาน้อยคนหนึ่งตัวนิดเดียวไม่ใครเอาในชุดแต่ผมก็อ่ะมึงตัวเล็กมาอยู่กูเนี่ย สองคนแม่งโคตรแข็งเลยไม่เคยวิ่งสู้มันได้สักคน เป็นกีฬาเขตด้วยซ้ำ ตัวเล็กคิวายา นักรบ หน่วยรบพิเศษส่วนมากกับตัวเล็กๆเนี่ยตัวใหญ่ไม่ค่อยมีมีแต่ครูเนี่ยตัวใหญ่กับเขา นะกับพระที่บวชอยู่ที่เขาใหญ่คนหนึ่ง <laughs> ตัวใหญ่กับเขาหน่อย พี่เฉลิมชัยเมื่อก่อนแกก็ไม่ใช่ตัวใหญ่แกตัวเตี้ยล่ำ นะโชว์หุ่นเหมือนกันแลมโบ้อยู่เลย นะเรียกผมไอ้เสือ ว่าไงไอ้เสือ <laughs> แย่กันอยู่เลยแต่คนอื่นแกไม่แย่ด้วยนะคนเนี้ยมันค่อยพูดด้วย ก็เลยความเป็นมาชกห้างสีนะว่าเนี่ยผมเคยปะทะกันหลายครั้ง สมัยห้างสีอยู่เนี่ย ว้าเนี่ยไม่กล้าอยู่ตามแนวชายแดนนะครับ ผมพูดตรงๆนะ พูดตรงๆไม่มีตามชายแดน บางทีเราตามล่าเข้าไปเนี่ยเรารู้ว่าการข่าวเรารู้ว่ายาเสพติดเข้ามาล็อตเนี่ย เราตามล่าเลย นะครับ ครูไม่ได้โม้เรื่องจริง ไม่ได้หิวแสงอย่าเล่าให้ฟัง พูดนี้ให้กำลังใจทุกคน ครูอยากจะไปเป็นครูฝึกทหารพรานกองรักภาค ครูอยากจะฝึกเพราะอะไรอยากให้ฝึกแบบกลับแบบทหารพราน เขารับไหวหรือเปล่าไม่รู้ต้องทบทวน นะไม่ว่ากลุ่มไหนพร้อมยินดีรับใช้ ครูโตยังอยู่ แก่ไหม แก่แต่ จิตใจยังไม่แก่ พอได้อยู่ การทบทวนเนี่ย เราต้องทบทวนทหารเรา มันบางทีเนี่ย ผู้การก็บอกเอาครูครับไม่มีงบเนี่ยนี่คือปัญหา รัฐบาลเนี่ยพิจารณาการทบทวน การฝึกทบทวนกันอันนี้สมัยก่อนเนี่ยกรม6กรม36กรม35กรม34มาทบทวนที่ค่ายประตูผาบ่อยครูไม่เจอ นะมันต้องอย่างนี้เนี่ยนักรบนะ การทบทวนเนี่ย เหมือนกับเรา เป็นนักมวยเนี่ยถ้าเราไม่ซ้อมเตะเป้าต่อยเป้าเนี่ย เราจะไปต่อยยังไง ทบทวนเนี่ยหมายถึงมีครูอยู่ ครูก็สอน นะสอนว่าเอ้ยอย่างนี้นะอย่างง่วนนะอย่างนี้นะ แต่บางทีเนี่ย ลูกน้องทั้งหลายเนี่ย ไปคิดเหมือนกับเราแกล้งความจริงไม่แกล้งไอ้ชีวิตของมึงมาอยู่ที่ครูสอนนั่นแหละ มึงคิดว่ามึงแน่ยาง เวลาเจอเข้าจริงๆเนี่ย ครูเจอมาเยอะไอ้พวกนักเลงเนี่ยนิสัยนักเลง <laughs> ผมนะผ่านมาเยอะแล้วหน้าเดี๋ยวมึงรู้ ปืนดังปั้งหาไม่เจอ ลูกน้องเยอะไปถามได้เลยพันตรีพันโทก็มี ร้อยเอกก็มี ถามมาแล้วตำรวจก็มี อันเนี้ยไอ้พวกนักเลงทั้งหลาย นะเอาจริงเข้าเสียงปืนปั้งหาไม่เจอเฮ้ยลูกน้องกูอยู่ไหนวะ การรบนะต้องมีสติ อย่างครูนะโอ้ครูโตทำไมไม่เคยหมอบอะไร ผมมีสติของผม นะ ถามร้อยเอกลันสารได้เลย การรบของผมเนี่ยไม่เหมือนคนอื่นนะ ตอนนั้นเขายังเป็นทหารพรานก็ยังไม่ได้สมัครให้สิบนะผมรบยังไงก็เห็นนะ เอ๊ะทำไมหัวหน้ากูไม่โดนยิงวะ แล้วรู้ว่าจะยิงเขายังไง นะ แล้วรบยังไง เอาละโม้มาเยอะแล้วตอนนี้ ชื่อว่าตอน อยากให้เรียนรู้ อยากให้น้องๆรู้ว่าบทเรียนทหารพราน บทเรียนทหารพรานนะ 0861925938 นะครับครูโตนะครับ ขอให้ทหารพรานทุกนาย จงจิตใจมั่น เราคือทหารพรานเราคือทหารประชาชน ทุกคน ตั้งใจแน่ๆเราเป็นนักรบเราไม่ใช่นักเลง เราทำเพื่อแผ่นดินเพื่อชาติบ้านเมือง ขอให้ทหารพรานทุกนาย ถึงทหารหลักทั้งหลาย ขอให้รักชาติรักแผ่นดิน แค่นี้ก็พอ ขอให้ทุกคนโชคดีจากครูโตสวัสดีครับ